ครับผม นกตัวนี้ก็เป็นนกนำเข้ามาจากมาเลย์นะครับ ก็ได้พักฟื้นอยู่ 2-3 เดือนแล้วพี่น้อง เอาไปเล่นบ่ได้ครับผม นกป่าลงก็ย้านนกป่าครับผม ก็เลยพักฟื้นใส่กับนกตัวแม่ไว้เนาะครับเนาะ ครับ ใส่ตัวแม่ไว้ในกรงผสมครับผม ผสมกับบ่มีเชื้อครับ ก็เลยเห็นคึกเห็นคักดีก็เลยเอาออกเนาะครับเนาะ สงสัยใจจะคืนมาแด่แล้วเนาะครับผม ครับ สำหรับตัวนี้ก็ออโต้นะครับเนาะ เอาออกจากกรงผสมมื้อเช้านี้ ทำลายตัวแม่ครับผม นกแม่ก็ไข่อยู่ได้หน่วยหนึ่งแล้ว ก็ทำลายนกแม่ ก็เลยจับแยกออกมาซะก่อนครับผม พ่อพันธุ์ <laughs> หาวครับผม เห็นยังล่ะพี่น้อง เอา นกตัวนี้เป็นจั่งใดบาดนี้ โอ้ ตื่นนกปากห่างครับพี่น้อง เจิดทั้งฟ้า <laughs> ครับ ก็ทรงสิเล่นได้เนาะครับ สิได้เอาไปฝึกจักมื้ออยู่ครับผม สำหรับออกจากนกแม่มาให้คุมนกแม่ครับผม ตัวเมียตัวหาวพี่น้อง กั้นไว้เนาะครับเนาะ บ่ให้เห็นกัน เออ ลูก ครับ ก็ชอบไว้เนาะครับ ตัวนี้ไว้ถ้าเล่นลองเบิ่ง เป็นจั่งใด ครับ เมื่อได้ว่างก็สิได้เอาออกไปฝึกใหม่เนาะครับเนาะ ไล่ลมใหม่ เบิ่งท่าทางก็ทรงสิอันนั้นอยู่ดอกครับผม เพราะว่าเอานกต่อมาจดนี่ ก็บ่ได้ว่าสิทรงสิหลบสิย้านเนาะครับเนาะ ครับ ก็ลองฝึกเบิ่งซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาใส่นกแม่ไว้ตั้งโดนแล้ว เทื่อใจดีขึ้นมาจักหน่อยแด่นะครับเนาะ ก็ค่อยๆ เล่นไป หรือสิเอาออกมื้อแลงนี่บ่พี่น้อง <laughs> ทรงสิได้การอยู่พี่น้อง ทรงบ่ตื่นนกเนาะครับเนาะ ถ้าเล่นได้ก็สิไคแด่เนาะพี่น้องเนาะ เงินหมื่นกว่าบาท ก็ทอมเอาแล้วพี่น้องเฮาก็ได้ แนวใดมันสิเล่นได้ก็พยายามเฮ็ด <laughs> นกแต่ละโตใจก็บ่คือกันพี่น้อง เอา พาพี่น้องเบิ่งนก พุ้นละ มื้อสันวันดีจักหน่อยกันครับ มื้อเช้าออกมื้อเช้านี่เนาะครับเนาะ ก็สิได้เอาไปฝึกยามมื้อเช้าจักมื้อสองมื้อ ติดไปนำครับผม <laughs> ขึ้นชานไว้เขาคึกคักๆ ก่อนพี่น้อง โอ้ คูดีครับ คูยาว ครับ ก็ปล่อยใส่นกแม่มาเป็น 3 เดือนนั่นแหละพี่น้อง <laughs> เอา ทรงใจดี ทรงไล่นกแม่ในกรงก็เลยจับขึ้นชานลองเบิ่ง เอา สิเล่นได้บ่ครับผม ทอมเอาเฮา ทรงบ่ย้านนะครับ แต่ทีแรกๆ เนาะครับเนาะ นี่จดโดนบ่ได้ครับผม เขาคูใส่แดนี่อยากเมื่อยไม้เมื่อยไม้ออกเนาะครับเนาะ เอามาใหม่ๆ ทีแรก บ่เป็นลักษณะนี้ครับ บ่สู้บ่ด้านปานนี้ ถ้าเขาคูตอบนี่อยากออกล่างข้างแรงแงงบัดนี้ อันนี้คูสู้คูซนอยู่ครับผม อ้าว ผูกเชือกใหม่ครับผม ก็เป็นจิกๆ ขาเจ้าของแด่ <laughs> บ่ทันลึง ครับผม จั่งใดก็ฝากติดตามนี่นะครับ นกตัวใหม่ครับ ซื้อมาแต่โดนแล้ว แต่ว่าหั่น มันจะสิได้เอาออกฝึกบาดนี้ พักอยู่ประมาณ 3 เดือน <laughs> แต่งไว้ 3 เดือนแล้วครับผม บาดนี้ก็สิทยอยเอาออกไปฝึกเนาะครับเนาะ โอเคครับ สวัสดีครับผม